สวัสดีครับวันนี้ผมนายตินนะครับ แล้วก็
นายภูริทัฎษฆ์
วันนี้จะมาเฉลยโจทย์ข้อ 3.49 นะฮะ ก็จากโจทย์ฮะจากรูปก็เป็นประมาณนี้ฮะ เราจะเริ่มด้วยการดูความสัมพันธ์ระหว่าง ลูปที่เราได้กำหนดฮะก็คือ i 1 i 3แล้วก็ i 2ฮะ จะเห็นได้ว่าลูป i 3เนี่ยมันวิ่งสวนทางกับลูป i 1ก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า i 3ลบ i 1เท่ากับ 2 i 0ครับ ซึ่ง 2 i 0ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมา แล้วก็ เราก็จะเห็นได้ว่า i 3เนี่ยจากตรงนี้ฮะ i 0กับ i 3เนี่ยอยู่ในลูปเดียวกัน เราก็จะได้ว่า i 3เนี่ยเท่ากับ i 0แล้วก็ เรา เมื่อ i 3เท่ากับ i 0นะฮะเราก็เอาไปแทนในสมการแรกฮะก็จะได้ว่า i 0ลบ i 1เท่ากับ 2 i 0ก็ย้ายข้างครับ ก็จะได้ว่า i 0เท่ากับ ลบ i 1คราวนี้เราก็จะพิจารณาที่ลูป นี่ลูปแรก ก็จะพิจารณาที่ลูปนี้นะครับ ก็จะได้ว่า i 3ใช่ไหม i 1 i 1ใช่ i 1อ๋อ i 1เนี่ยมันจะวิ่งสวนทางกับ i 2ก็จะได้ว่า i 1ลบ i 2คูณด้วยความต้านทานตรงนี้ครับ ก็คือ2โอห์ม แล้วก็ บวกด้วย เอ้ยลบครับ ลบด้วย27 ซึ่งก็คือ อันนี้มันอยู่ตรงนี้ลืมเขียน โอเค27แล้วก็บวกด้วย v 0ครับ ตรงนี้ เท่ากับ0นี่ก็แก้สมการฮะ ก็จะได้ว่า27ลบ v 0บวกด้วย2 i 0บวก i 2เท่ากับ0ซึ่งถ้าเรา i 0นะครับ ไปแทนใน i 1เนี่ย ก็จะได้เป็นสมการนี้ครับ27ลบ v 0บวก2คูณด้วย i 0บวก i 2เท่ากับ0ฮะ เป็นสมการที่1แล้วก็เราก็จะมาพิจารณาต่อที่ลูปที่2ป่ะลูปที่2เนี่ย เราจะเห็นว่า i 2มันผ่าน3โอห์มครับ ก็จะได้ว่า3คูณ i 2บวกด้วย1โอห์มเนี่ยจะมี2ลูปผ่านครับ ก็คือ i 2กับ i 3ซึ่งมันสวนทางกัน ก็จะได้ว่า i 2ลบ i 3คูณด้วย1โอห์ม แล้วก็ ที่ผ่าน2โอห์มเนี่ยก็จะมี i 2กับ i 1ครับ ซึ่งวิ่งสวนทางกันเช่นกัน ก็จะเป็น i 2ลบ i 1คูณ2แล้วก็ เท่ากับ 0 เราก็แก้สมการฮะก็จะได้ว่าเราจะแทน i 3ด้วย i 0ก็เขียนเหมือนเดิมก่อน i 2 3 i 2บวก i 2 i 3ก็คือเท่ากับ i 0ฮะเรามาแทนใน i 0แล้วก็บวกด้วย i 2 i 1เนี่ย ลบ i 1เท่ากับ i 0ก็จะได้เป็น i 2บวก i 0ทั้งหมดนี้คูณ2เท่ากับ0ถ้าแก้สมการออกมาก็จะได้ว่า 6 i 2บวก i 0เท่ากับ0ครับ โอเค แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาดูที่ลูปที่3นะฮะ ลูปที่3มันก็จะมี i 3เนี่ยจะผ่านที่1โอห์มก่อนซึ่งสวนทางกับ i 2เช่นกันก็จะได้ว่า i 3ลบ i 2คูณ1แล้วก็บวกด้วย i 3ผ่าน2โอห์มแค่ตัวเดียวก็จะได้เป็น2 i 3แล้วก็ลบด้วย v 0ฮะ เท่ากับ0คราวนี้เราก็จะแทนค่า i 3ด้วย i 0ก็จะได้ว่า i 0ลบ i 2บวก2 i 0ลบ v 0เท่ากับ0เป็นสมการที่3โอเค ในสมการที่2กูอยู่ไหนแล้วอ๋ออยู่นี่นี่สมการที่2แล้วก็จากนั้นนะฮะเราก็เอาสมการที่1ครับลบด้วยสมการที่3ก็จะได้ว่า27ลบ v 0บวก2 i 0บวก2 i 2 i 2ลบสมการที่3ก็คือ ลบด้วย i 0บวก i 2ลบ2 i 0บวก v 0เท่ากับ0ก็จะเห็นว่า v 0กับ v 0ก็จะตัดกันไปฮะ แล้วก็เราก็จะบวกลบเลขกันได้27บวก3 i 2ลบ i 0เท่ากับ0คราวนี้จากสมการที่2นะฮะเราจะได้ว่า i 0เนี่ยมันเท่ากับลบ6 i 2เราก็จะมาแทนในนี้ก็จะได้เป็น27บวก3 i 2บวก6 i 2เท่ากับ0ย้ายข้างไปครับจะได้ว่า9 i 2เท่ากับลบ27 i 2ก็เลยเท่ากับลบ3และก็ i 0เนี่ย i 0มันจะเท่ากับลบ6 i 2เพราะฉะนั้น i 0ก็เลยได้18แอมป์ โอเค จากนั้นนะฮะเราก็เอา2อย่างเนี่ย i 2กับ i 0เนี่ยกลับไปแทนในสมการที่1นะฮะก็จะได้ว่า27ลบ v 0บวก2 i 0บวก i 2ใช่ไหมนะเราก็แทนค่า i 0กับ i 2เข้าไปก็จะได้ว่า27ลบ v 0บวก2คูณ15เท่ากับ0ก็จะได้ว่า เอาย้าย v 0ไปอีกข้างนะครับก็จะได้ว่า v 0เนี่ยเท่ากับ27บวก30จะได้ v 0เท่ากับ57ครับผม